ถ้าคุณไม่กดไลค์คลิปนี้ ไอ้นุ๊กจะระเบิดบ้านคุณ เฮ้ยใช่เหรออ๋อว่าไงเอิร์ธอ๋อว่าไงมอร์นิ่งโอ้โหนี่เปิดตัวเช้าเนี่ยเปิดตัวอะไรเรียกว่าการตื่นเช้าต่างหากนะนุ๊บแน่นอนเอาล่ะวันนี้ฉันมีคำถามทายใจนะคำถามทายใจหรือคำถามอะไรฮะบอกดีเอาเลยนะทำไมมีไก่กับไข่อ่ะไก่กับไข่อ่ะเฮ้ยคำถามเนี่ย basic มากเพื่อนนะ basic ขนาดเลยเหรอไหนลองดิฮะไหนบอกหน่อยไก่กับไข่อะไรกันก่อนอะไรนะไก่กับไข่อะไรเกิดก่อน ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนอ่ะ คำถามนี้อีฉันไม่รู้ค่ะมันคืออะไรนุ๊บเฮ้ยลองเดาดิ ไก่กับไข่อะไรเกิดก่อนเหรอเฮ้ยทุกคนช่วยหน่อยทุกคนอะไรเกิดก่อนฮะไม่ต้องถามคุณผู้ชมเลยตอบเองนี่โถ่เอ้ย ถ้า เราเนี่ยต้องเกิดมา มันถ้าไข่เกิดก่อนเนี่ยมันไม่มีที่มาใช่ไหมอะไรเกิดก่อนงั้นก็คือไก่ใช่ไหมเอ้ยถูกต้องนี่หว่าเอ้ยเก่งนี่เออแน่นอนถ้าไม่มีไข่นะเอ้ยถ้าไม่มีไก่นะไข่ก็ไม่เกิดหรอกนะเข้าใจไหม เข้าใจแต่ถ้าเรามีไข่เกิดมาก่อนมันก็ผิดธรรมชาติใช่ไหมเออใช่มันต้องมีไก่เกิดมาก่อนนี่เอาล่ะแล้วรางวัลน่ะอะเอารางวัลด้วยเหรอ กินไก่ฟรี เดี๋ยวนะเอาคำถามนี่คือเป็นไก่ฟรี เดี๋ยวให้บาทนึงนะบาทนึง <laughs> นี่คือให้บาทหนึ่งเป็นรางวัลเหรอโหไอ้นุ๊บสุดยอดเลยนุ๊บอ้าวโหงั้นย่างไก่หน่อยดิโอ้โหย่างไก่แล้วใช่แม่เดี๋ยวคนรักเพื่อนเนี่ยนะ นี่เป็นไงกินไก่อร่อยไหมอ๋อนอนอ๋อ ไหนไก่ย่างโอ้ไก่ย่างโอ้ยยอดเลยเอาล่ะไหนบาทหนึ่งในกล่องเลยเพื่อน ในกล่องเลยนะทำไมเสียงเกมไม่มีมันเกิดอะไรขึ้นอ๋อลืมเปิดเสียงเกมก็ว่าอะไร อย่างนี้ก็ได้อะเพื่อนเออได้ดิก็บอกไว้ก่อนลืมเปิดเสียงก็ว่าอะไร เงียบๆเอ้ยไปไหนเพื่อนเออเดี๋ยวมาไปหาแร่ดีกว่านุ๊บนั่นแต่โอ้ยเอาละ1 บาทเนี่ย1 บาทจากไอ้นุ๊บเนี่ยโอ้ซื้อไก่ย่างหนึ่งตัวหนึ่งใช่ปะไม่ใช่ เฮ้ยอะไรเนี่ย โอ้ยจะทำพี่เอ็กยังไงดีเนี่ยฮะโอ้ยเอ้าว่าไงลุงสวัสดีว่าไงหลาน ผมเป็นหลานลุงตั้งไหนลุงนั่นนะถือว่าเป็นเด็กในหมู่บ้านกันนะว่าไงมีอะไรเปล่าผมต้องถามลุงนี่ลุง แล้วลุงทำไมนี่ลุงพอดีว่าฉันเนี่ยจะไปลงเหมืองนะแต่ว่าอะไรอ่ะฉันทำพี่แอ๊กไม่ได้สิ ขอยืมพี่แอ๊กหลานได้ปะเดี๋ยวนะลุง What ทำพี่แอ๊กไม่ได้หมายความไงลุงก็ดูดิลุงทำพี่แอ๊กมันไม่ได้ดิ นี่อะไรนี่อะไรนี่ไปไม่นี่อีหัวโล้นนี่ไปเลย เฮ้ยแต่ว่า <laughs> ดีนะลุง ทำพี่แอ๊กไม่ได้ลุงโอ้ใช่มันทำยากนะรู้สึกว่าลุงจำมันทำอย่างเงี้ย ต้องให้พี่สอน <laughs> ต้องให้ผมสอนลุงเฮ้ยอะไรนี่เด็กเด็กเป็นเด็กมาสอนพี่นะผมไปสอนลุงนี่ลุงทำผิดวิธีลุง เอาละลุงผมขอไม้ลุงผมขอลุงเฮ้ยไม่ได้นั่นคือวิธีการครับนะโอ้วิธีการครับโอเคได้นี่ ดูแหกตาซิมเบิร์กนะนี่ผมจะสอนลุงนะลุงนี่ดูนี่มันทำแบบนี้ลุงโอ้ อย่างนี้นี่เองงั้น หลานทำลุงหน่อยสิฮะ ทำให้ลุงเหรอ ผมไม่มีไม้ลุงไปตัดไม้ดิโอ้โห ไล่ตัดไม้เหรอได้ ไล่ตัดไม้ด้วยโอเค ตัดไม้ใช่ไหมตัดไม้ใช่ไหมโอเค ขอด้วยนะเฮ้ยเฮ้ยจะไม่รู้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  ทำอะไรนะหลานป้าครับผมโอเคเอาล่ะเดี๋ยวผมไปหาเหล็กให้ นี่ต้องให้ผมสอนนี่อย่าให้อาจารย์ต้องสอนนะ นี่ไหนครับนี่เหล็ก3ก้อนอุ้ยเหล็กเยอะเลยเอางี้โอ้โหเอาเผื่อไว้ไม่เผื่อใช้ ไม่เอาละเรียบร้อย เรียบร้อยแล้วเรียบร้อยแล้วอุ้ย นี่ต้องให้ผมสอนอุ้ยสอนอะไรให้มันเร็วทำให้ลุงเร็วได้ลุงผมทำแบบมี2เลยผมมี2 pickaxe double pickaxe อะไรนี่มันอาจารย์แดงเลยอุ้ยอาจารย์แดงเอาคิดได้เผาไปเลยนั่นก็กลายเป็น stick อันนึงปุ๊บปุ๊บไหน pickaxe ว้า pickaxe 2อันผมมี2 pickaxe double pickaxe เป็นไงสุดยอดปุ๊บปุ๊บปุ๊บโอ้เป็นไงลุงโอ้ นี่เหรอ pickaxe เป็นไงลุงครับถูกวิธีใช่ไหมลุง ไงเดี๋ยวนะเฮ้ย pickaxe แล้ว pickaxe โตเฮ้ยนี่ในลุง double pickaxe ลุงโอ้ยขอบคุณหลานมานะอันนี้รางวัลของหลานนะหลังนี่เลยฮะมีไว้ผมเนี่ยเหรอแสดงว่าผมแก้ไขปริศนาเนี่ยผมก็ได้ของใช่ไหมลุง ป่าหรอกหรือว่าลุงไม่ถือว่าหลานทำให้ลุงนะโอ้ อย่างนี้เองไหนเลยของไหนในของโอ้ เฮ้ย นี่มัน pickaxe ที่ดีกับผมเนี่ยไม่ลุงไม่ใช่ลุงก็นานนะลุงจะได้ pickaxe ธรรมดาเนี่ยนะทำช่วยไม่ได้ อยากได้แบบธรรมดาแต่แบบอย่างนี้ไม่เอาใช่มันไม่สวยมันไม่เท่อะ ไม่สวยไม่เท่โอเคลุงขอมาลุงขอบคุณนะหลานเอ้ยเอาละเวลาขุดเมืองก็ดิเฮนูเขามานี่สิเดี๋ยวมันแปลกๆไอ้ลุงจะพาไปขุดเมืองแหละ โอเคลุง <laughs> ได้ลุงได้ เอาละมี pickaxe สอนแล้วเนี่ยลองสอบตรงนี้อุ้ยอุ้ยมัน pickaxe เฉาะหมูเฉาะหมูหมูฉึกฉึกหมูฉึกฉึก เฮ้ยเอาล่ะไปตกปลาดีกว่าเฮ้ยตกปลาแต่ไม่ตกปลาขอบคุณครับ นั่นมันใครเอ้ยนั่นมันคุณลุงนักตกปลานะเอาเถอะลุง สวัสดีหลานเอ้ยนะ ว่าแต่หลานพอจะมีไปตกปลาลุงไหมผมก็อยากมีตกปลาบ้างลุงผมอยากตกปลาบ้างไอ้ลุงหน้าตกหมึกนั่นแหละเห็นไหมลุงโอ้ยหมึกย่าง อร่อยนะเฮ้ยแต่ลุงช่วยเอ้ยไม่ใช่หลานช่วยหาให้ลุงได้ไหมอ่ะให้ลุงอ่ะ เดี๋ยวนะอันนี้คืออะไรลุง โอ้ แมงมุมน้อยรักครับผมข้ามได้ผมก็มีสติงนี่ใช่ช่วยทำไปตกปลาให้ลุงหน่อยได้ไหมนะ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  อีกแล้วต้องให้ผมต่อยแล้วได้เจ้าแมงมุมน้อยน่ารักกุ้งกิ้งกุ้งกิ้งไม่ทำมันใช่ไหมเพื่อนนะ ไหนดิโอ้ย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 มันโหดมันโหดโอ้ยทำอะไรทำอะไรจิ้มเลย โอ้ยยังมันต้องก้าวเนี่ยโอ้สุดยอดหลานเอ้ยเฮ้ยสุดยอดแล้วลุงโอ้โหเดี๋ยวเฮ้ย อะไรเนี่ยโอ้โห นุ่มน่ารักไม่เห็นโหดเลยอันนี้ลุงไปตกปลาลุงโอ้ขอบคุณมากนะไปตกปลานี่ เอาว่าลุงจะตอบแทนนะไปที่ทรายนั่นสิทรายตรงนี้เหรอไม่มีอะไรลุงน่าไปนะชื่อว่าลุงแบบเป็นแผนที่สมบัตินะสมัยก่อนเนี่ยลุงเป็นโจรสลัดมาก่อนนะ ขี้โม้ลุงขี้โม้เอ้ยโม้อะไรไปดูสิอ๋อก็ได้ มันจะมีสมบัติถึงนี่ด้วยฮะแถวนี้มันเป็นแบบป่าไม้ชานเขาโอ้ยลุงขี้โม้ลุงแต่ว่านะทุกครั้งที่เราช่วยเหลือใครเราได้ของตลอดเลยแต่นี่เหรอ โอ้ โอ้ ลุงบอกไงลุงเป็นโจรสลัดของจริงโอ้ Oh my god โอ้ โอ้ยโอ้ยโอ้ยสุดยอดสุดยอดเลยสุดยอดเลย โอ้ยมีเพชรมีทองมีเมลอนไม่ขอบคุณครับลุงไม่เป็นไรเอ้ยเอาละฉันนั่งตกปลาอยู่ริมตลิ่งเดี๋ยวนะลุง <laughs> ร้องเพลงประจำปกไปแล้ว นานนะเฮ้ยโอ้ยนี่นะได้พี่แอ๊กได้เงิน ได้ดังแร่โอ้โหสุดยอดไม่มีอะไรสุดยอดมากกว่านี้อีกแล้วโอ้โห ค่ำคืนนี้ยังมีดวงดาวช่วยด้วยเดี๋ยวนะเอ้ามีไม่มีเอ้ยว่าไงเพื่อนว่าไงเดี๋ยวนะมาไหมเนี่ยพอดีว่าเราโดนพ่อให้เรามานั่งสั่งยิงธนูเพื่อนเดี๋ยวนะ โดนพ่อสั่งยิงธนูมาแล้วให้ยิงอะไรอ่ะเอ้ยนายเห็นไก่แล้วเพื่อนไก่อ่ะโอ้แล้วไงต่อเอ้ยถ้านายสามารถช่วยเราได้เราจะให้ของนายเพื่อนเราต้องยิงไก่ครบ4ตัวอันนี้ยิงไปกี่ชั่วโมงวะ2ชั่วโมงแล้วโดนกี่ตัวไม่เลยสักตัวโอ้โหชีวิตทำไมมันกระจอกเงี้ยนะช่วยด้วยนะไหนดิเอ้ยนายต้องยิงทีละ5นัดนะเพื่อน5นัดได้เลย ไหนสิเอาละไก่มันก็แค่ไก่โอ้ one shot เป็นไงโอ้โหเป็นไงโอ้โหแม่นี่ก็จะวางโอ้โหแม่ก็จะวางเฮ้ยเพื่อนโคตรเก่งเลยเพื่อนโอ้โหเป็นไงโอ้โหแทบไม่ต้องแบบจับเป้าแบบจับวางนะโอ้ยลากหัวคมๆแน่เพื่อนโอ้ลากหัวคมคุณครูเนี่ยเอ้ยขอบคุณมากเพื่อนเลยเว้ยแล้วทีนี้เราได้กลับบ้านไปกินหญ้าเฮ้ยเราได้กลับบ้านไปสุกเว้ยไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่อะไรของแกเนี่ยไอ้หมีเฮ้ยเกาหัวเลยอ่ะไหนรางวัลฮะในกล่องนั่นเลยเพื่อนกล่องไหนไม่มีกล่องเลย นี่ข้างๆกล่องข้างกล่องเหรอ นี่เหรอนี่เหรอโอ้ เฮ้ยนี่อะไรไอ้หมีเฮ้ย ไม่ของพ่อเพื่อนอย่าไปให้บอกกันที่เพื่อนของพ่อนายเหรออู้ ธนูอะไรวะเนี่ยเอ้ยมันเป็นของตระกูลเรานะเพื่อนตระกูลธนู เป็นทุกอย่างเถอะทั้งนักปรุงยาทั้งนักอุปกรณ์ทุกอย่างไอ้หมีเอ้ยไปบอกพ่อนะเพื่อนโอเคแค่นี้โอเคได้ ถือว่าโอ้ยซี่นะ ไปก่อนจะมีเจ้าดีเพื่อนเราจะได้นั่งไปนั่งกลับไปดูดหญ้าแล้วเพื่อน <laughs> ดูดหญ้าโอเค ไม่มีทำอะอย่าตกปลาก็เฉยลุงแล้ว อะไรก็ช่วยหมดแล้ว กลับบ้านไปนอนชิวๆดีกว่าเฮ้ยทำอะไรแต่ไม่รู้เบื่อเบื่อ ช่วยด้วยฮะเอ้ยเฮ้ย เสียจอนนี่จอนนี่ จอนนี่พี่จอนนี่เจ้านายฮะโอ้โห เอ้ย จอนนี่เอ้ยเดี๋ยวนะคุณเอ็นเดี๋ยวนะจอนนี่ ผมเป็นอะไรไปนะจอนนี่ใจเย็นๆนะ ผมสู้ไม่ได้ฮะ ไหนนะ อย่าบอกนะว่า ไอ้นายตะกอนทำงานร้องไห้จอนนี่ใช่ฮะ ไอ้เดี๋ยวก้อนนี่เดี๋ยวรอมันจอนนี่นะเดี๋ยวจัดการให้เจ้านายจะดีฮะน่านะขอลองเลยกันพอดีว่าช่วงนี้แบบ ทำงานทำให้ตอนนี้เราร้องไห้ มันต้องชดใช้ล้านเท่า พี่เดี๋ยวมาเนี่ยเจ้านายสู้ๆนะฮะไม่ต้องกลัวมันตายแน่มันตายแน่ฮะ มันตายแน่ฮะมันตายแน่ฮะ ไหน ไหนมังกรไหนมังกรไม่กลัวไม่กลัวไม่กลัวใหญ่พี่ขอ นี่แน่นี่ไม่จุดนี่แน่โอ้ยนี่นี่ นี่แน่นี่ยิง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  ยิงเข้าไป นี่นี่แน่นี่แน่ฮะทำจอนนี่เหรอทำจอนนี่เหรอฮะ โอ้ยเสียงดังเกิน เฮ้ย ทำร้ายจอนนี่เหรอฮะ แกมีสิทธิ์อะไรทำร้ายจอนนี่ฉันเฮ้ย อีเป็นไงกระจอกเฮ้ย อะไรนู้ยกลับดีกว่าไปหาจอนนี่ดีกว่า